เอ็ดดี้หรือว่าพระเอกนะครับเขามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่แต่ในชีวิตแห่งความเป็นจริงเขาก็เป็นแค่เพียงคนไร้ค่าไร้งานแล้วก็เพ้อฝันไปวันๆเขานั้นมักจะไปเล่าเรื่องราวหนังสือของเขาให้กับคนอื่นฟังแต่ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าหนังสือที่เขาเขียนจะสามารถส่งสำนักพิมพ์ได้แม้กระทั่งลินดี้แฟนสาวของเขาเองถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเชื่อใจแล้วก็รักพระเอกมากๆครับแต่เธอก็เริ่มเอือมระอากับพฤติกรรมและความเพ้อฝันของพระเอกที่ว่าจะเป็นนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่งานการก็ไม่ยอมทำส่วนตัวเธอนั้นมีการงานที่มั่นคงมากๆครับเป็นเจ้าคนนายคนผิดกับพระเอกที่ชีวิตแย่ลงเรื่อยๆและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะย้ายออกไปจากหอพักเพื่อไปทำงานที่ใหม่ พระเอกมันก็เข้าใจนะว่านางเอกผิดหวังในตัวเขาเพราะว่าแม้กระทั่งตัวเขาเองเขาเนี่ยก็ยังผิดหวังขณะที่พระเอกกำลังเดินอยู่บนฟุตบาทเขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับเวิร์นซึ่งเวิร์นเนี่ยก็คือพี่ชายของแฟนเก่าและก็ดูเหมือนว่าไอ้เวิร์นเนี่ยมันจะเคยเป็นพ่อค้ายามาก่อนเมื่อเวิร์นมาเจอพระเอกสภาพนี้นะครับเขาเนี่ยก็เลยแนะนำยาตัวหนึ่งให้กับพระเอกมันมีชื่อว่า NCT 48 เคยได้ยินไหมครับว่าสมองคนเราทำงานแค่ 10-20% ไอยาตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้สมองเราทำงานได้เต็ม 100% เวิร์นมันก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ยเลิกค้ายาไปแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่ายาบ้านี่เนี่ยมันจะถูกวางจำหน่ายในปีหน้าและก็มีอย.รับรองเห็นว่ารู้จักกันนะฉันน่ะก็ให้นายไปลองฟรีก่อนเม็ดหนึ่งซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะเมื่อพระเอกเดินกลับมาที่หอด้วยความที่ชีวิตเขาไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเขาเนี่ยก็เลยลองกินยาเม็ดนั้นไปเมื่อพระเอกเข้ามาในหอพักเขาเนี่ยก็มาเจอเมียเจ้าของตึกซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากเจอเธอเลยเธอเนี่ยก็มาทวงค่าเช่าในตอนนั้นเองสมองพระเอกก็มีอาการแปลกๆเขาเนี่ยเห็นหนังสือกฎหมายในกระเป๋าของเมียเจ้าของตึกและมันก็ทำให้เขารู้ทันทีว่าไอ้สิ่งที่เมียเจ้าของตึกโมโหเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่จ่ายค่าเช่าแต่เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยสอบกฎหมายไม่ผ่านแล้วอยู่ดีๆพระเอกมันก็จำได้เฉยเลยนะว่าเมื่อ12 ปีก่อนเนี่ยตอนที่เขากำลังนั่งรอเพื่อจะฟันสาวคนหนึ่งตอนสมัยเรียนเขาเนี่ยก็ได้เปิดอ่านหนังสือเล่มนี้แต่ก็แค่เปิดผ่านแต่มันกลับทำให้เขาสามารถจำมันได้หมดเขาเนี่ยจึงบอกกับเมียเจ้าของตึกนะว่าถ้าคุณน่ะอยากจะผ่านคุณเนี่ยควรอ่านอีกเล่มหนึ่งไม่ใช่เล่มนี้คุณเนี่ยควรไปอ่านของอาจารย์คนนี้รับรองว่าคุณสอบผ่านชัวร์ไอเมียเจ้าของตึกมันก็งงดีว่าพระเอกเนี่ยรู้ได้ไงแล้วทำไมพระเอกเนี่ยเก่งกฎหมายจังมันก็ทำให้วันนี้พระเอกก็ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าห้องแถมได้ฟันเมียเจ้าของตึกอีกด้วยแหมยานี่มันโคตรวิเศษจริงๆจากนั้นเมื่อพระเอกมาเขียนหนังสือเขาก็พบว่าสมองเขานั้นแล่นมากเขาเนี่ยสามารถเขียนทุกอย่างจากจินตนาการของเขาออกมาได้ทั้งหมดในคืนเดียวถึงแม้ว่าในตอนเช้าเขาจะกลับมาโง่เหมือนเดิมก็เถอะแต่ว่าหนังสือที่เขาเขียนอยู่เมื่อคืนมันก็ทำให้สำนักพิมพ์เซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับพระเอกซึ่งพระเอกเนี่ยก็อยากจะกลับมาฉลาดเหมือนเดิมนะครับเขาเนี่ยก็เลยไปหาเวิร์นแต่เมื่อเขามาหาเวิร์นมันก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรผิดแปลกไป หน้าตาของเวิร์นเนี่ยมันยับเยินมากๆเลย เหมือนว่าเขาเนี่ยไปโดนใครกระทืบมา แต่เวิร์นเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ ซึ่งเมื่อเวิร์นรู้ว่าพระเอกเนี่ยต้องการยามากๆ มันเนี่ยก็เลยใช้งานพระเอกยับเลย แบบว่าให้พระเอกเนี่ยไปช่วยซื้อข้าวมาดิ ไปเอาเสื้อผ้าที่ร้านซักรีดมาดิ ซึ่งพระเอกเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะรู้แล้วว่าไอ้ยาที่เวิร์นให้มาเนี่ยมันจะไม่ได้มีอย.มันก็เป็นแค่ยาเถื่อน แต่เขาเนี่ยก็ยังอยากได้มัน เพราะว่ามันคือเส้นทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา พระเอกเนี่ยก็ยอมทำตามนะครับ แต่ว่าเมื่อพระเอกกลับมาเนี่ยครับเขาเนี่ยก็พบว่าเวิร์นเนี่ยมันดันโดนฆ่าตาย พระเอกเนี่ยก็ตกใจมากๆ เขาก็รีบโทรแจ้งตำรวจ พระเอกก็นั่งคิดนะครับ และเขาก็พบว่าดูเหมือนว่าคนที่ฆ่าเวิร์นพยายามจะหา NCT พระเอกก็เลยตั้งสติแล้วก็ตั้งใจหา NCT ครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็หามันเจอก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ตำรวจก็เลยพาตัวพระเอกไปให้ปากคำที่โรงพัก ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยน้องสาวของเวิร์นก็โทรมาหาพระเอกนะครับ โดยเธอเนี่ยก็ได้พูดประมาณว่านายได้เจอพี่ชายฉันหรอ พร้อมกับเตือนพระเอกว่าของบางอย่างที่เวิร์นกำลังทำอยู่มันไม่ดีนะ แต่พระเอกเนี่ยก็ยังไม่อยากคุยกับเธอตอนนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีตำรวจอยู่เยอะ พระเอกเนี่ยก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้กับตำรวจฟัง แต่เขาเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่อง NCT ให้ฟังนะ จากนั้นเขาก็เริ่มสนุกสนานกับการใช้ NCT เขาใช้ NCT ไปกับการเรียนรู้ทุกอย่างอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นภาษา ธุรกิจ แนวคิด คณิตศาสตร์ และมันก็ทำให้เขาเริ่มมีเพื่อนในแวดวงธุรกิจอย่างเช่นหุ้น คราวนี้เองพระเอกเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าเขาเนี่ยไม่อยากเขียนหนังสือต่อไป พระเอกจึงหันมาเล่นหุ้นแทน ด้วยเงินทุนของเวิร์นนั่นแหละ 800 ดอลลาร์ และด้วยความที่เขาเนี่ยเล่นหุ้นไปแล้วก็โดบ NCT ไป ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำเงินได้ถึงวันละ 700 ถึง 2,000 ดอลลาร์กันเลยทีเดียว ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทถึง 60,000 บาทต่อวันนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้พระเอกพอใจนะครับ เขาเนี่ยอยากได้เงินทุนสัก100,000 ดอลลาร์เพื่อที่จะได้กำไรมากกว่านี้ แต่ด้วยความที่ว่าพระเอกคนเก่าเนี่ยเป็นคนไม่เอาไหน ก็ทำให้ธนาคารเนี่ยไม่ได้ปล่อยกู้ให้กับพระเอกทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจไปกู้นอกระบบกับพวกมาเฟียแทน แล้วพระเอกเนี่ยก็มานั่งเล่นหุ้นนะครับ เพียงแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้น เขาเนี่ยก็มีเงินในบัญชีมากกว่า 2 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ววอลล์สตรีททำให้บริษัทการเงินหลายแห่งเนี่ยเริ่มจับตามอง แล้วก็อยากดึงตัวพระเอกมาเข้าทำงานด้วย นางเอกที่กลับมาเจอพระเอกตอนนี้ เธอตกใจมากที่ว่าพระเอกเปลี่ยนไปมากๆ ทั้งหน้าที่การงานความสามารถ แบบว่าทิ้งนางเอกไปไกลเลย แต่พระเอกก็สัญญาเธอนะว่า เขาเนี่ยไม่มีวันทิ้งนางเอกหรอก ซึ่งในตอนนี้ด้วยความที่พระเอกอ่ะมันมีชื่อเสียงโด่งดังใช่ปะล่ะ มันก็เริ่มมีคนสะกดรอยตามเขา ก็ทำให้พระเอกเริ่มระแวงตัวมากขึ้น และช่วงหลังนี้เอง เขาก็เริ่มมีการมึนเมา เหมือนว่ามันจะเป็นหลังจากที่เขากิน NCT เข้าไป และในวันนี้เองพระเอกก็มีนัดกับนักลงทุนชื่อดังที่ชื่อว่าแวลูน ซึ่งแวลูนเนี่ยมันก็สงสัยนะว่าพระเอกเนี่ยมันทำเงินได้ไงมากขนาดนั้นด้วยทุนแค่นิดเดียว พระเอกเนี่ยก็อธิบายนะครับว่าเขาเนี่ยมองแบบรูปของราคาหุ้นออก พร้อมกับบอกด้วยนะว่าบริษัทของคุณเนี่ยถ้าได้ร่วมกับบริษัทของแอปรูทจะกลายเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และเมื่อแวนลูเนี่ยฟังเหตุผลของพระเอก มันก็ทำให้เขาเนี่ยประทับใจในตัวพระเอกมากๆครับทำให้เขาเนี่ยนัดที่จะคุยกับพระเอกในวันพรุ่งนี้ แต่หลังจากนั้นเองพระเอกมันก็เริ่มหลงระเริงในความสามารถของตัวเอง แทนที่พระเอกจะนั่งอยู่บ้านและหาข้อมูล แต่พระเอกกลับไปเที่ยว เที่ยวกินเหล้าปาร์ตี้ แล้วก็พาสาวคนหนึงไปฟันที่ห้อง ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะรู้ว่ามีลุงคนหนึงเนี่ยคอยสะกดรอยตาม แต่พระเอกก็ไม่สนใจนะครับ พอเช้าวันต่อมาพระเอกเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้เลย คือคืนก่อนเนี่ยยังแค่มึนเมาใช่ปะล่ะ แต่คือวันนี้เนี่ยเขาจำอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งเรื่องของเมื่อคืนเขาก็จำอะไรไม่ได้เลย กระทั่งเรื่องที่เก็บ NCT ของตัวเอง เขาก็ลืมไปแล้วว่าเขาเอาไปแอบไว้ที่ไหน มันก็ชิบหายสิครับ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่มี NCT แล้วเมื่อไปคุยกับแวนลูนเขาเนี่ยก็คุยกับแวนลูนไม่รู้เรื่อง แถมยังมาเห็นข่าวในโทรทัศน์อีกว่า สาวที่เขาไปฟันเมื่อคืนเนี่ยก็ถูกฆาตกรรม พระเอกเนี่ยมันก็ตกใจแล้วก็กลัวนะ ว่าเขาเนี่ยไปคนฆ่าเธอเหรอ เขาเนี่ยก็เลยรีบวิ่งออกมา แล้วก็ทิ้งแวนลูนไว้ตรงนั้นเลย ในจังหวะเดียวกันเมียเก่าเนี่ยก็โทรมาหาพระเอกนะ ว่า NCT เนี่ยมันอันตรายยังไง พระเอกเนี่ยเขาก็อยากรู้นะ เขาเนี่ยก็เลยนัดเมียเก่ามาเจอ ก่อนที่เขาจะไปเจอเมียเก่า พระเอกก็เลยลองสืบประวัติผู้ใช้งาน NCT คนก่อน จากสมุดบันทึกรายชื่อลูกค้าของเวิร์น มันก็ทำให้เขารู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป คนที่ใช้ยา NCT เนี่ยไม่ป่วยก็ตายทั้งนั้น ซึ่งเมื่อพระเอกทราบสาเหตุแล้ว และเมื่อมาถึงสายสุดท้ายที่เขาโทรไป มันก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่มันก็คือลุงที่คอยสะกดรอยตามเขา ลุงคนนี้ก็คือคนที่ไปรื้อบ้านของเวิร์นแล้วก็ฆ่าเวิร์นนั่นแหละ พระเอกพอรู้ปั๊บก็วิ่งหนีหางจุดตูดสุดตัวไปเลย ซึ่งพระเอกเนี่ยก็สามารถรอดมาได้อย่างฉิวเฉียด และเขาเนี่ยก็มาเจอเมียเก่านะครับ และสภาพของเธอตอนนี้ก็ย่ำแย่มากๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆเลย แต่แล้วเธอก็บอกนะว่า เธอเนี่ยก็เคยเชื่อเวิร์นนะ พี่ชายของเธอ หลังจากที่เธอกิน NCT เข้าไป สมองเธอเนี่ยก็แล่นกันเลยทีเดียว เธอสามารถทำงานได้ทั้งวันทั้งคืน แต่แล้วเธอก็มาพบว่าคนที่ใช้ NCT พวกเขาเนี่ยก็เริ่มป่วย แถมคนที่รู้จักเนี่ยก็เริ่มตายกันไปทีละคน ที่เธอนั้นสามารถรอดมาได้ก็เพราะว่าเธอนั้นเลิกใช้ NCT พร้อมกับเตือนพระเอกว่าให้ค่อยๆเลิกใช้ NCT นะ เพราะว่าถ้าหยุดกินทันทีเนี่ยจะตายเอา ซึ่งเมื่อพระเอกกลับมาที่บ้านพระเอกเนี่ยมันก็ลืมไปเลยนะว่าเขาเนี่ยเคยไปกู้เงินมาเฟียมาเพื่อเล่นหุ้น มาเฟียเนี่ยก็เลยมากระทืบพระเอกนะครับ แถมมาเฟียเนี่ยก็ได้มาเจอ NCT เม็ดหนึ่งที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อพระเอก มาเฟียมันก็เลยหยิบขึ้นมาดูนะ แล้วก็บอกว่ามีของดีก็ไม่บอกนี่หว่า เอามาลองหน่อยดิ พระเอกนะครับก็เลยต้องรีบไปเบิกเงิน และก็รีบคืนมันไป ซึ่งก่อนจะกลับเนี่ยมาเฟียมันก็ถามมาว่าไอ้เชี่ยนี่มันคือยาอะไรวะ แม่งโคตรเจ๋งเลยนี่หว่า แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ตอบนะครับ พอวันต่อมาพระเอกก็ไม่มี NCT ใช่ปะล่ะ เขาเนี่ยก็ดิ้นทุรนทุรายเลยครับ แล้วก็รีบไปขอความช่วยเหลือจากนางเอก เขาเนี่ยก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้นางเอกฟัง ว่าความสามารถที่เขามีเนี่ยมันก็มาจากยานี่แหละ ทางเดียวที่เขาจะรอดก็คือไปเอายานี้มา ซึ่งตอนนี้พระเอกก็เริ่มจำได้แล้วนะว่าเขาเนี่ยเอายาไปซ่อนไว้ที่ไหนบ้าง คือมันก็อยู่ที่บ้านใหม่ที่เขาซื้อให้นางเอกนั่นแหละครับ เขาเนี่ยก็เลยจะไปเอา นางเอกที่เห็นสภาพพระเอกแล้วเธอเนี่ยก็เลยอาสาไปเอาให้ครับแล้วนางเอกเนี่ยก็ไปเอาให้นะแต่ว่าไอ้ลุงคนนั้นเนี่ยที่มาไล่ตามพระเอกเนี่ยมันเนี่ยดันมาไล่ตามนางเอกแทนโดยที่นางเอกเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าลุงคนนั้นเนี่ยมาไล่ตามเธอเพราะอะไรเธอก็เลยไปขอความช่วยเหลือให้คนแถวนั้นช่วยแต่ว่าไอ้ลุงคนนั้นมันก็คือแบบแทงทั้งสองคนนั้นทิ้งเลยนะนางเอกเนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาไปแอบนะครับและตอนนี้เธอก็กลัวมากๆด้วยความที่เธอไม่รู้ว่าจะทำไงดีเธอเนี่ยก็เลยโทรหาพระเอกโดยเล่าว่ามีลุงคนหนึ่งแอบตามเธอมาซึ่งพระเอกก็พอจะรู้แล้วนะว่าไอ้ลุงคนเนี่ยก็คือคนที่เคยแอบสะกดรอยตามเขาแน่เลยพระเอกก็เลยบอกให้นางเอกเนี่ยลองกินยานั้นไปเม็ดหนึ่งซึ่งนางเอกก็ไม่มีทางเลือกนะเธอก็ไม่รู้จะทำไงดีสุดท้ายแล้วเธอเลยต้องยอมกินยานั้นหลังจากนั้นไม่นานนางเอกนั้นก็เห็นความเป็นไปได้ทั้งหมดที่เธอจะรอดแล้วมันก็ทำให้เธอสามารถหนีมาได้นะครับเมื่อพระเอกได้กิน NCT เขาเนี่ยก็กลับมาเป็นปกตินางเอกก็เตือนกับพระเอกนะครับว่าเธอเนี่ยไม่อยากให้พระเอกกินยานี้เลยให้พระเอกเนี่ยเลิกมันได้ไหมพระเอกเขาก็สัญญานะว่าเขาเนี่ยจะเลิกมันแน่ๆแต่ว่าขอทำงานอีกอย่างหนึ่งให้เสร็จก่อนทางด้านของไอ้พวกมาเฟียถึงแม้ว่ามันจะได้ตังค์คืนไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังอยากได้ NCT ทำให้พวกมันเนี่ยมาคอยตามรังควานพระเอกอยู่เรื่อยๆเลยครับทำให้พระเอกเนี่ยไม่รู้จะทำไงเขาเนี่ยก็เลยจ้างบอดี้การ์ดมาในจังหวะนี้พระเอกที่ยังไม่ป่วยหนักเขาก็เลยรีบศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ NCT ทั้งหมดซึ่งมันก็ทำให้เขารู้ว่าถ้ากิน NCT พร้อมกับเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ยมันเนี่ยจะทำให้เสียชีวิตได้แต่ว่ามันก็มีปัญหาที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือสาวที่เขาไปฟันเนี่ยในวันนั้นเธอเนี่ยดันมาเสียชีวิตแล้วพยานก็มาสงสัยว่าพระเอกเนี่ยคือคนที่น่าสงสัยมากที่สุดแต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยเมามากๆในวันนั้นเขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาได้ฆ่าเธอหรือเปล่าพระเอกก็เลยจ้างทนายชื่อดังมาให้มาช่วยเคลียร์ปัญหาทางด้านการงานของพระเอกก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะเขาก็สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลให้กับแวนต่อมานะครับบริษัทแอดวูดที่พระเอกเนี่ยบอกให้แวนเนี่ยไปเป็นพันธมิตรด้วยขณะที่แอดวูดเนี่ยกำลังจะมาเซ็นสัญญาแต่ว่าเจ้าของเนี่ยก็ดันไม่มาแล้วส่งเมียมาแทนเมียก็บอกนะครับว่าเจ้าของเนี่ยป่วยหนักมากๆซึ่งเจ้าของแอดวูดเนี่ยก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ยสนใจมากเลยที่จะเซ็นสัญญาแต่ว่าจะเซ็นหลังจากที่เขาเนี่ยหายป่วยแล้วเมียก็บอกต่อนะครับว่าแต่มีข้อแม้อย่างเดียวก็คือเรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับสูงสุดการเซ็นสัญญาครั้งนี้ห้ามไม่ใครรู้เด็ดขาดถ้ามีใครรู้ถือว่าเป็นโมฆะแล้วในวันนั้นเองก็ทำให้พระเอกได้รู้นะครับว่าไอ้ลุงที่ไล่ตามเขาเนี่ยทำงานให้กับพวกแอดวูดแล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าของของแอดวูดที่ป่วยก็เพราะว่าขาด NCT นั่นแหละทางด้านคดีสาวที่ถูกฆาตกรรมก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะรอดนะครับเพราะว่าไอ้ทนายเนี่ยก็ไปหาคนที่หน้าเหมือนมาแล้วก็ทำให้พยานชี้ตัวผิดแต่ว่าการเซ็นสัญญาระหว่างแอดวูดก็ถูกยกเลิกเพราะว่าข่าวการเซ็นสัญญาเนี่ยดันหลุดออกไปแวนมันก็โมโหมากๆนะก็มีรู้ไม่กี่คนหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกก็ทำให้แวนเนี่ยสงสัยตัวพระเอกแต่ว่าพระเอกตอนนี้เขาไม่สนใจแวนเลยเพราะว่ามีคนส่งพัสดุมาเป็นมือของบอดี้การ์ดแล้วยา NCT ของเขาก็หายไปพระเอกเนี่ยก็กลับบ้านเฉยเลยแบบว่าเขาเนี่ยก็ทิ้งงานอีกรอบหนึ่งเมื่อเขามาถึงบ้านมันก็ทำให้เขารู้นะครับว่า ไอคนที่ปล่อยข่าวลือเนี่ยก็คือทนายนั่นแหละและทนายเนี่ยมันก็ทำงานให้กับพวกแอดวูดด้วยแถมตอนนี้กลุ่มมาเฟียที่จัดการบริการเขาเพราะว่าพระเอกไม่ให้ NCT ก็มาบุกคอนโดเขาอีกรอบพระเอกมันก็ไม่รู้นะครับว่า NCT เนี่ยหายไปไหนแล้วเม็ดสุดท้ายของเขาก็ดันร่วงตกไปในท่ออีกพอมาเฟียมันเข้ามาได้ขณะที่มันจะทรมานพระเอกมันก็ถามที่อยู่ของยา NCT นะพร้อมกับโชว์ว่าวิธีที่จะใช้มันให้ดีที่สุดเนี่ยคือการฉีดเข้าไปในเส้นเลือดโชคดีนะครับที่มาเฟียเนี่ยมันดันประมาทพระเอกเนี่ยก็แอบเอามีดเอาไว้แล้วก็แทงสวนมาเฟียไปจนทำให้มาเฟียเนี่ยเสียชีวิตถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะฆ่ามาเฟียได้แล้วก็ตามแต่ว่ามันก็ยังเหลือลูกน้องอีก2คนด้วยความที่จนหนทางทางรอดทางเดียวของเขาก็คือการแดกเลือดที่มี NCT อยู่ของมาเฟียเข้าไปนั่นแหละซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็จำใจแดกเลือดไปนะครับและมันก็สามารถทำให้เขารอดมาได้ตำรวจเนี่ยก็ได้บันทึกว่าเจ้าของคอนโดคนเก่าเนี่ยไปมีเรื่องกับพวกมาเฟีย ทำให้พระเอกไม่มีคดีติดตัว ตอนนี้ปัญหาก็เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือลุงปริศนาที่ไล่ตามเขานั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ลุงแกก็เลิกไล่ตามพระเอกแล้วเพราะว่าเจ้านายแอดวูดได้เสียชีวิตพอเจ้านายตายลุงแกก็ไม่จำเป็นต้องไล่ตามพระเอกแต่ว่าเขาก็รู้สึกไม่พอใจที่ว่าทนายได้แอบเก็บ NCT ไว้คนเดียวทำให้ลุงแกช่วยพระเอกในการจัดการทนาย1 ปีต่อมาหนังสือของพระเอกก็ถูกตีพิมพ์ลงแล้วแล้วมันก็ขายดีมากๆแบบว่ามีคนจองโคตรเยอะส่วนตัวพระเอกตอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นสวแต่ว่าตอนนี้แวนเนี่ยก็ได้มารู้ความลับของ NCT ของพระเอกซึ่งแวนมันก็อยากทำงานร่วมกับพระเอกนะครับเขาก็เลยชวนพระเอกมาคุยประมาณว่าไอ้แลบที่นายทำเนี่ยมันเป็นแลบเถื่อนนะเว้ยฉันเนี่ยมีบริษัทยาได้มาตรฐานแล้วก็ถูกกฎหมายถ้าเรามาทำงานร่วมกันจะทำให้ยาของนายไปต่อได้พร้อมกับขู่ว่าเขาเนี่ยได้สั่งปิดแลบเถื่อนนายไปแล้วซึ่งพระเอกเนี่ยก็ดันปฏิเสธเฉยเลยแวนมันก็งงนะว่าพระเอกเนี่ยอยากตายเพราะขาดยาหรอพระเอกมันก็เลยบอกนะว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกเพราะจริงๆแล้วผมเนี่ยเลิกใช้มันไปตั้งนานแล้วด้วยซ้ำถึงแม้ว่าผมเนี่ยไม่มีมันผมก็สามารถอยู่ได้แล้วที่สำคัญนะผมเนี่ยรู้ความลับของคุณเรื่องที่คุณติดสินบนยัดเงินใต้โต๊ะกับใครแวนมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงอะขู่กูเหรอวะเพก็เลยสวนไปนะผมเนี่ยไม่ได้ขู่คุณหรอกดูตรงนั้นดิรถตู้คันข้างหน้าเนี่ยจะชนกับแท็กซี่เพราะว่าคนขับเนี่ยมัวแต่เล่นโทรศัพท์มากเกินไปผมเนี่ยรู้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น แล้วถ้าหากคุณเนี่ยให้ผมไปเป็นลูกน้องสักวันหนึ่งคุณจะไม่เหลืออะไรนะแต่ว่าแวนก็ยังไม่ยอมตัดใจนะเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าเอาไว้งี้หรือกันถ้านายใจเย็นก็ค่อยมาคุยกันใหม่หรือกันพระเอกก็เลยบอกไปว่าคงไม่มีอีกแล้วแหละโชคดีนะแล้วก็อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยล่ะและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ซึ่งถ้าหากรักในการสปอยหนังของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ